สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราสิพามาเฮ็ดอัน เราจะพามาตาโอมาตำมาจันมาทำยำมะม่วงนะครับ นี่แซ่บบ่แซ่บ
เอาเอาเอา
เอา
เอา โอ้ยบัก
เอาแล้วไปฝนมาแล้วตัวนี้ บ่แล้ว
ป๊าดม่วง
บ่ส้มบ่บักม่วง
เหรอ
โอ้ยแก้หมดเลย
หวาน
บ่ม่วงสูตรใดเนาะ
ไม่ใช่ไหม พันนี่บ่มีแก่พันหวานหวานตัวพันหวานที่ ไม่ใช่ใช่โอ้ยบ่จักของเสียบ
เฮ็ดโขมเห็นอยู่ว่าสิซื้อมาแกง
เนี่ย
เฮ็ดโขม
มันจะไปแก้แค่ไหนบ่มีหวานคือ
โอ้ยจังไหนเฮ็ดนี่เฮ็ดละโงกนี่
อะไร
นี่แหละ
ก็นี่ดิเฮ็ดโขม
นี่ลองงงนี่
เฮ็ดละโงก
นี่ว่ามันอยู่ว่า
มันปนกันได้นี่
บ่
เห็ดโขม
โอ้ที่บ่ได้
ไหนล่ะ เห็ดโขมเห็ดละโงกปนกันแบบนี้
ตำเอาวะ
อยู่ในตู้
บ่ได้ทำ กินบ่ได้ กินบ่ได้จังกินบ่ได้บัดนี้
เปิดไฟนะพ่อ
โธ่
มันหลายอยู่ นี่ผงชูรสเป็นอันดับหนึ่ง ตามใส่เยอะๆ
หอมไหม
เนี่ย
พี่บูถ้ามีหัวหอมบ่
ดีละ
ฮะ ผมมีกับบ่ใส่ ผมมีกับบ่ใส่เนาะ
เออเราจะใส่ก็ได้ ปลาร้า ใส่แล้วดีอ่ะ
อืม บ่ใส่
เอาเค็มนิดนึงไง
อะไร
เค็มนิดนึง
กินแนวรสชาติสด ตายเลย
พอดีป่ะเอาซ้ำนั่นก่อนคนลงมาเมืองก่อน ลงบนเลยสิเออลองคนลงก่อน
เบิดโลด
เอา
คันตำเอานี่มันเข้ากันเลยเด้นี่
อันตอนซ้อมเป็นอันนี้เดินเพื่อเราไทยลูก
หึ
อันเรานั่งเบิ่งอันแล้วเจอซ้อม
ผู้ใด
เดินเพ่น ก็ทายเอาแล้วมักหลาย
ไม่น้อย
ฮะ
ไม่น้อย
อ่ะไม่ใช่หน่อยเจ๊
อืม
<laughs>
ได้อยู่พอดีอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่บีบักนาวใส่กันน้ำบ่ส้มเลย
มันได้บ่ล่ะบ่เอาละ
หึ
เท่านี้แหละ
บ่สิบีบักนาวใส่ให้มันส้ม
เอา
พี่โมโทรมาอะไร
ฮะ
พี่โมโทรมาทำไม
บ่รู้นางถามว่าห้องพักอยู่ไส แต่ก็บ่ทันได้ตอบ
ง่ายหรอบ่
ย้ายมาแต่มื้อคืน
อืมโอ้ก็นอนเล่นบ่
แม่น
ฝันดีเหรอ
มีซีรีส์แล้วบ่ฝันอิหยังเลย แต่ว่าแอบเป็นตาย้านอยู่ยามมื้อคืน
อยู่หม้องใดอยู่หม้องนั้นบ่
มันอยู่อัน มันเป็นห้องอันนี้หลายๆเนี่ยมันเป็นห้องที่ว่ามีหน้าทางลงมานั่น อยู่หม้องทางเลี้ยวไปอันบ่อน้ำพอดีเลย ตรงไปมันไปสอดวัดเลยนะ
โอ้โอ้โอ้
ตรงข้ามมันจะมีอันร้านปั่นเสื้อผ้าปั่นอิหยัง เสื้อผ้าหยอดเหรียญ
เหรอมีเหรอ
ตรงข้ามเลย แซ่บบ่วะ มันบ่ส้ม บ่เลิศเลย เดี๋ยวหน้าก่อน มันต้องเปรี้ยวๆหน่อย
นี่เอากับเออไปไป
หืออุ๊ยมีดเข้าดีเนาะ
ขี่ นี่ขี่รถไปเอาไปสรุป
ฮะเราไปนั่นหรือเปล่า ไปกินเนื้อย่าง
บ่
อันนี้มันบ่สุก
พูดอะไร
ชอบเปรี้ยว ตอนแรกมีแนวคิดสองอันอยู่ตอนแรกว่าสิตำบักหุ่งดีบ่วะ คันบ่มีบักม่วงสิตำบักหุ่ง จั่งส้มแรงบัดนี้ แต่ว่าบ่เผ็ดเลยเนาะบักพริกเนาะ บอกไผวะ ทันได้มีไผอุ๊ยบ่ได้ซิมเลยเอาโลด แซ่บอยู่ดอก ใส่แล้วทุกคน ล้างก่อน พอ